สวัสดีครับ Osmo Production นะฮะคนบ้านาฬิกานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็จะมาแบรนด์ชั้นนำกันบ้างนะครับผมนาฬิกาเรือนนี้นะฮะก็จะเป็นนาฬิกาโมเดลนะฮะ Seiko Classic นะครับ 7N43 เป็นนาฬิกาสุดคลาสสิกอีกหนึ่งเรือนของ seiko นะฮะแล้วก็หน้าตานี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอมตะ นะฮะเป็นหน้าตาที่ไม่มีวันตายแล้วก็ ใส่ได้กับทุกโอกาสเลยนะครับ สำหรับสิ่งพิเศษของเรือนนี้นะฮะก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นในตอนนี้นะฮะก็คือมันเป็นนาฬิการุ่นที่เหมือนถูกทำมาพิเศษ นะครับโลโก้ธงที่อยู่ตรงหน้าปัด นะครับซึ่งเป็นธงทหารเรือนะครับหรือว่า สัญลักษณ์ของ ผู้บัญชาการทหารเรือนั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เราจะไปพูดกันในคลิปสำหรับสเปคพื้นฐานของเจ้านาฬิกาเรือนนี้นะฮะมันคือนาฬิการหัส 7N43 แบบ standard เลย นะครับผมก็นาฬิกาโมเดลตัวนี้นะฮะรหัสเนี้ยจะถูกผลิตมาในช่วงประมาณปี 93 94 ช่วงเนี้ยนะครับจนถึงประมาณปี 2004 นะครับ 2003 2004 ประมาณนี้นะฮะอยู่ในช่วง 10 ปีนี่เองนะครับพอพ้นจากช่วงปี 2004 ไปแล้วเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนรหัสไปแล้วไปเป็นรหัสอื่นนั่นเองนะฮะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนตัว วัสดุ นะครับ ตามยุคตามสมัยนั่นเองมีการอัปเกรดนั่นเองนะฮะผม สำหรับตัวนี้นะฮะถือว่าเป็นนาฬิกา vintage นั่นเองสำหรับ case size ของเจ้าเรือนนี้นะฮะก็จะอยู่ที่ 37 มิลลิเมตรนะครับผมถ้ารวมเม็ดมะยมด้วยน่าจะอยู่ประมาณ 38 นะครับก็ถือว่า ถ้าพูดกันในยุคสมัยนั้นนะฮะถือว่าเป็นไซส์ใหญ่นะครับถือว่าใหญ่มากแล้วนะฮะเป็น king size ในยุควินเทจเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าหลายๆคนจะทราบนะฮะว่านาฬิกาในยุคสมัยก่อนเนี่ย มันจะไม่มี king size ด้วยซ้ำนะฮะมันจะมีแค่แบบ men size นะฮะกับ women size อะไรแบบนี้ไซส์ผู้หญิงก็จะอยู่แบบยอดฮิตเลยคือ22มิลเท่านั้นนะฮะเล็กๆนั่นนะครับส่วนไซส์ผู้ชายก็จะอยู่ราวๆประมาณ34มิล36มิลอันนี้คือใหญ่เลยนะครับอย่างเจ้าเรือนเนี้ย37มิลถือว่าใหญ่มากและถือว่าเป็น king size ในยุคนั้นแล้วนะครับเอาจริงๆใส่ตอนนี้ก็ยังเท่อยู่เลยนะฮะยังถือว่าไม่ได้เล็กมากนะฮะ ขนาดของตัว lug สายนะฮะ ก็จะอยู่ที่20มิลลิเมตร lug to lug นะฮะจะอยู่ที่45มิลลิเมตรนะครับ จุดเด่นของเรือนนี้อีกอย่างนึงคือเรื่องของความบางนั่นเองนะฮะเขามีความบางเพียงแค่8มิลลิเมตรเท่านั้น นะฮะเท่านี้เลยบางมากนะฮะบางนิดเดียวเอง ระบบกันน้ำของเรือนนี้นะฮะก็จะได้มาที่ 3 ATM นะฮะกันน้ำ30 เมตรนั่นเองนะฮะ ก็ถ้าเป็นระดับ seiko ก็น่าจะกันได้จริงนะฮะ ตัวหน้าปัดก็จะมาสไตล์คลาสสิกแบบนี้เลยนะฮะตัว mark ก็จะเป็น mark ขีดมาแบบนี้ นะครับผม จะเป็น mark ขีดมาแบบนี้เลยนะฮะข้างล่างก็จะมี รหัสของตัวเครื่องบอกอย่างชัดเจนนะฮะว่าเป็นคือJapan นะครับ Move Japan นะฮะ 7N43 นะฮะ ตัว Lumibrite ก็จะมีมาให้นะฮะ ก็จะเป็นเข็มชั่วโมงเข็มนาทีนะฮะแล้วก็เป็นจุดตรงหลัง mark ตรงนี้นะฮะจะเป็นพรายน้ำหมดเลย นะฮะแล้วก็ ขึ้นชื่อว่าเป็น seiko นะครับพรายน้ำหายห่วงสว่าง นะครับสว่างโล่เลยนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวจะมี ภาพขึ้นแสงตอนกลางคืนให้ดูด้วย นะครับ แล้วก็สำหรับเรือนนี้ก็จะเป็น day date ด้วยนะฮะก็จะเป็นสัปดาห์เป็นวันที่ด้วยนะครับเม็ดมะยมยังเป็นเม็ดมะยมธรรมดาอยู่นะครับ งัดเข้านะครับงัดเข้างัดออกอย่างเดียวนะฮะยังไม่ได้เป็น crown แบบ ขันเกลียวนะครับผมก็ วิธีการตั้ง ดึงออกสุดตั้งเวลานะครับกดเข้าไปเบาๆหนึ่งที หมุนขึ้นข้างบนจะเป็นการเปลี่ยน วัน7วันนะฮะข้างหน้านี่นะฮะ หมุนขึ้นข้างบนนะฮะ หมุนลงข้างล่างก็จะเป็นการเปลี่ยนวันที่ อะไรแบบนี้ แล้วกดเข้าปกติเลยนะฮะเป็นเครื่อง 7N43 นะฮะตัว 7N43 ก็จะใช้ถ่านรหัส 371 นะฮะหรือว่าตัว SR920 SW นะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งซื้อถ่านมาด้วย เพิ่งซื้อถ่านมาเปลี่ยนมาเนี่ยแบบนี้นะฮะ นะครับฝาหลังจะเป็นฝาเกลียวแบบนี้ นะฮะ ฝาหลังจะเป็น detail ประมาณนี้นะฮะก็จะมีรหัส ตอกเลข อยู่ข้างหลังด้วยนะฮะ512012นะครับ นี่นะครับ Stainless Steel Movement Japan นะฮะ 7N43 นะฮะ 0AMO นะครับเป็น 0AMO นะไม่ใช่ 0AM0 นะ เป็นฝาเกลียวด้วย นะฮะสังเกตจากฝาหลังให้ดีนะ ฝาหลังใหม่เอี่ยมเลยนะฮะนาฬิกาเรือนนี้ไม่เคยถูกถอดฝาหลังออกเลยนะครับ ผมน่าจะเป็นคนที่สองที่มาเปลี่ยนถ่านให้มัน เพราะว่านาฬิกาเรือนนี้ผมก็ได้มาจากลุงนะฮะลุงไม่เคยใส่เลยนะฮะถอดทิ้งไว้ในเก๊ะนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะฮะคราวนี้ตัวสายเองก็จะเป็นสายแบบ สายวินเทจเลยตรงยุคเลยนะครับเป็นสายเหล็กพับแบบนี้ นะฮะเป็นสายเหล็กพับแบบนี้เลยนะฮะ ก็จะใช้การงัดออกนั่นเองเป็นสายงัดนะฮะใช้การงัดออกนะครับก็เอาจริงๆสำหรับ สำหรับคนตัดสายโดยเฉพาะช่างตัดสายผมเชื่อนะว่าหลายคนคงจะไม่ค่อยชอบตัดสายแบบเนี้ยช่างก็ไม่ค่อยชอบนะครับมันค่อนข้างจะตัดได้ยากกว่า สายที่เป็นประเภทพวกตอกออกหรือว่าเป็นหมุดเป็นอะไรอย่างเงี้ยไอสายยุคปัจจุบันสายข้อตันอะไรแบบเนี้ยตัดง่ายกว่านะฮะอันนี้จะตัดยากนิดนึง นะฮะ ก็จะเป็นสายข้อพับสายเหล็กพับแบบนี้นะฮะ end link ก็จะเป็นพับแบบนี้นะฮะก็จะมี ตอกเลขตรงนี้ สำหรับบานพับเองก็จะเป็นบานพับชั้นเดียวนะครับแบบนี้พับมาอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็ ใช้การ snap ลงไปอย่างนี้เลย นะฮะ ประมาณนี้เลย ก็จะมีโลโก้ seiko เป็นสายแบบมาตรฐานยุคสมัยก่อนนะฮะ แล้วก็ใช้การดึงออกตรงๆแบบนี้ นะครับ ก็แข็งแรงดีฮะตามมาตรฐานของ seiko นะฮะแข็งปักเลยนะฮะ แข็งปึ๊กเลย นะฮะ Micro Adjust มีมาให้ปรับค่อนข้างจะเยอะเลยนะฮะมีมาให้ปรับ5รู นะครับ ก็ โอเค แก้ขัดได้สำหรับคนที่ใส่แล้วรู้สึกไม่พอดีนะครับแต่ตัวผมก็แอบมีปัญหาเหมือนกันเรื่องนี้เพราะว่าใส่ไปแล้วเนี่ยตัดสายไปแล้วก็รู้สึกว่าจะหลวมนิดนึงนะครับแต่พอเราปรับ พอเราเลื่อนรูมาอีกรูนึงเนี่ยก็รู้สึกแน่นเกินไปนะครับก็ต้องอาศัยว่าใส่หลวมๆนิดนึงนั่นแหละแล้วก็อาศัยว่าให้แขนเรามันบวมเวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ย พอแขนเรามันโดนอากาศโดนอะไรข้างนอกเนี่ยมันจะบวมขึ้นมานิดนึงเดี๋ยวมันจะพอดีเอง นะฮะ ว่านาฬิกาหน้าตาเนี้ยของ seiko เนี่ยมันอยู่ยงคงกระพันมากๆอยู่มานานแล้วนะคะแล้วก็ถูกผลิตขายจนถึงปัจจุบันนี้นะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าหลังจากประมาณปี 2003-2004 เป็นต้นไปเนี่ยเขาก็ได้เปลี่ยนตัวรหัส ของตัวรุ่นไปแล้วนะครับก็ รุ่นใหม่ๆก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละนะฮะหน้าตาเดิมเลยนะฮะแต่ว่าจะมีการอัปเกรดสายนะฮะซึ่งจะให้มาเป็นสาย เหล็กตันและสายข้อตันสาย solid นะครับให้แบบนั้นมาแล้วนะครับบางรุ่นก็จะมี กระจก sapphire มาด้วยนะครับจะได้เป็นกระจก sapphire มาแล้วนะครับอย่างตัวนี้คือ seiko 7N43 ใช่ไหมเลขท้ายก็จะมีเลขท้ายที่ไม่เหมือนกันอีกนะครับก็จะต่างกันในเรื่องของ detail ในเรื่องของลวดลายของสายนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของการปัดเงา นะครับอย่างรุ่นนี้ด้านข้างก็จะเป็นการ ปัดเงาแบบนี้ ข้างหน้าปัดด้านนี้ นะครับบางโมเดลก็จะทำสลับกัน ข้างด้าน นะครับข้างด้านบนปัดเงาบางตัวปัดเงามาทั้งตัวเลยนะฮะแต่ว่าจะมาด้านข้างหลังนี้ ทำเหมือนโรเล็ก จะคล้ายๆโรเล็กเป็นอย่างนั้น นะครับก็จะรหัสข้างหลังจะไม่เหมือนกันอย่างตรงนี้จะเป็นรหัส 0 AMO นะฮะตัวนี้นะฮะได้กระจกเป็นกระจก hard เล็กคริสตัลนะครับซึ่งต้องพูดนิดนึงนะครับว่าด้วยเทคโนโลยีในสมัยนั้นนะ นาฬิกาช่วงประมาณ 90 เนี่ย ส่วนมากเลยนะฮะจะยังคงเป็นกระจกวินเทจอยู่นะครับเป็นกระจกเซลลูลอยด์กระจกอะคริลิกอยู่นะครับแต่ว่า seiko นะฮะให้มาเป็นกระจก ตัวเนี้ยเป็นกระจก hard เล็กเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ว้าวมากๆในยุคสมัยนั้นนะก็คือเป็นกระจกกันรอย ในยุคนั้นเลยนะครับผมก็ไม่แปลกครับที่ มันถูกพูดถึงเยอะแล้วก็ค่อนข้างจะฮิต นะครับ แล้วก็หน้าตานี้ก็จะมีตัวที่เป็น automatic ด้วย แต่ว่าราคาก็จะค่อนข้างกระโดดไปเยอะเหมือนกัน นะครับรุ่นนี้ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างใส่ง่าย นะฮะเป็นนาฬิกาที่ใส่ง่ายมากใส่ได้ในทุกโอกาสเลยนะครับไม่ว่าจะออกงานออกการใส่ใช้ในชีวิตประจำวันใส่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมีความแบบหน้าตามันมีความคลาสสิกนะครับมีความแบบเรียบหรูคลาสสิก นะครับ แล้วก็มันจะมีประเภทที่เป็นสองกษัตริย์ด้วยนะครับใครอยากได้มีความเป็นวินเทจหน่อยนะฮะมีความแก่ๆนิดนึงเนี่ย ก็สองกษัตริย์ก็สวยครับพอดีพอดีนะฮะแต่ถ้าอยากได้แบบหรูหราหมาเห่าไปเลยก็ต้องเป็นสีทองนะครับราคามันก็จะต่างกันเห็นเป็นโมเดลปัจจุบันนะฮะก็จะขายอยู่ 4,900 ยังหาซื้อได้อยู่นะฮะราคา 4,900 นะครับจะเป็นทองทั้งตัวเลยเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นรหัสใหม่แล้วนะได้เป็นสายข้อตันแล้วด้วย แต่กระจกยังเป็น hard เล็กอยู่ส่วนถ้าเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะแต่ว่าเป็นโมเดลปัจจุบันเนี่ยที่ได้ข้อตันแล้วเหมือนกันเนี่ย ก็จะราคาอยู่ราวๆประมาณ 3,000 กว่าบาทผมไปหามาแล้วนะครับยังมีขายอยู่นะฮะ 3,000 กว่านะครับแต่จะเป็นโมเดลปัจจุบันแล้วนะสายอะไรก็จะดีหมดแล้วอะนะแต่ว่าถ้าเป็นตระกูลประเภทพวกนี้พวกแบบวินเทจแบบเนี้ย มือหนึ่งมันไม่มีขายแล้วคิดว่าน่าจะไม่มีแล้วแหละน่าจะ หายากแล้วแต่ถ้าใครอยากได้วินเทจแบบนี้ที่เป็นมือหนึ่งจริงๆผมแนะนำให้ไปหาตามร้านนาฬิกาที่ขายกันอยู่ตามต่างจังหวัดอ่ะตอนนี้ผมอยู่สัตหีบใช่ไหมมันก็จะมีร้านที่เขาจะขายแว่นตาแล้วก็ขายนาฬิกาด้วยด้านหน้าร้านก็จะมีตู้รับตัดสายร้านพวกนี้มักจะมีโมเดลแบบนี้หลงเหลืออยู่นะฮะเหมือนกับเขาสต็อกไว้นานแล้วแล้วมันค้างอยู่อ่ะยังขายไม่ได้เงี้ย ต้องลองไปตามหาร้านแบบเนี้ยผมคิดว่าน่าจะยังมีอยู่ นะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงราคามือสองกันราคามือสองสำหรับตัวรหัส 7N43 นะฮะ มีขายเยอะมากนะครับราคาเนี่ยจะอยู่แบบไม่ข้าม 2,000 นะครับ 1,200 1,500 1,800 อยู่ประมาณนี้นะครับผมก็ราคาก็จะอยู่ที่สภาพนะครับอยู่ที่สีสองกษัตริย์สีทองก็จะแพงหน่อยนะฮะแล้วก็อยู่ที่ว่าคนขายมันจะขายให้เราเท่าไหร่นั่นแหละแต่ไม่ข้าม 2,000 แน่นอนนะฮะแต่สภาพส่วนมากก็จะมีรอย แน่นอนนะครับเพราะว่านาฬิกามันเป็นมือสองเนาะมันถูกใช้มาในยุคสมัยนี้เราสามารถส่งนาฬิกาไปปัดได้นะครับปัดให้กลับมาใหม่ได้ นะผมว่าก็คุ้มอยู่นะซื้อมา1,000 กว่าบาทแล้วส่งไปปัดซะหน่อยก็ใส่ได้ อย่างน้อยเราได้ยี่ห้อด้วยนะ seiko นี้เราจะมาพูดถึงความพิเศษของเจ้าเรือนนี้นะครับผม อย่างที่เราเห็นตอนนี้ มันจะมีธงตรงนี้นะครับซึ่งไอ้ธงอันนี้มันคือธงสัญลักษณ์ของทหารเรือนะฮะหรือว่าผบ.ทร.นะครับผู้บัญชาการทหารเรือนั่นเองนะครับคือผมต้องบอกเลยว่าผมไม่รู้ข้อมูลของเจ้าเรือนนี้เลยนะเพราะว่าเรือนนี้ผมได้มาจากลุงนะครับผมก็บอกคร่าวๆประมาณว่า เขาได้นาฬิกาเรือนนี้ตอนที่เขา ได้รับตำแหน่งก็เมื่อประมาณ 16-17 ปีที่แล้ว ที่แกได้รับตำแหน่ง ผมก็รู้แค่นี้ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นการสั่งทำพิเศษเฉพาะในกองทัพอะไรแบบนี้หรือเปล่าแบบว่าให้เป็นของรางวัลสำหรับคนที่ขึ้นเป็นนายพลอะไรแบบเนี้ยเราก็ไม่รู้นะ อันนี้ผมไม่รู้จริงแต่ว่าไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยไม่มีข้อมูลอะไรบอกเลย นะฮะแต่ว่ามันถูกผลิตเฉพาะในไทยแน่นอนนะธงแบบนี้ นะฮะมันคือธงทหารเรือเลยนะฮะ มันคือธงแบบตำแหน่งผบ.ทร.ผมไปหาข้อมูลมาแล้วรู้แค่นี้นะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่า ที่มาที่ไปอะไรยังไงแต่รู้แค่ว่า ลุงผมเขาได้มาตอน เขาขึ้นตำแหน่ง นะครับแต่ว่าผมไม่ขอบอก ชื่ออะไรลุงผมนะ เดี๋ยวโดนแกด่าแกไม่ชอบยุ่งกับใครด้วย อย่างที่บอกไว้ต้นคลิปนะลุงผมไม่เคยใส่เลยนะครับแกไปตัดสายมาใช่ไหมสายมาแกน่าจะใส่ไปสักครั้งหนึ่งอ่ะแล้วแกไม่ชอบ แกก็ถอดโยนไว้ในเก๊ะ นะครับแล้วก็ด้วยความที่ เก๊ะมันต้องใส่ของใช่ไหมแกก็เอาใส่ของทับไปเรื่อยๆอยู่ใต้เก๊ะสุดอ่ะก็โดนของทับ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 จนเป็นรอยแบบเนี้ย เนี่ยรอยที่เห็นทั้งหมดตอนนี้นะฮะโดยเฉพาะตรง ขอบ bezel ตรงเนี้ยเนี่ยรอยบานเลยเห็นไหมฮะนี่ไม่ใช่รอยจากการใส่นะฮะแต่รอยจากของทับ นะครับแล้วก็ถูกกดทับอยู่อย่างนั้นนะเป็น10 ปี นะฮะเนี่ยรอยจะอยู่ข้างหน้าหมดเลยนะครับแต่ถ้าเราสังเกตฝาหลังนะ ฝาหลังใหม่เอี่ยมเลยนะฮะเนี่ย ฝาหลังใหม่เอี่ยมเลยนะฮะ แกไม่ได้ใส่เลยนี่อันนี้คือรอยเริ่มมาเพราะผมเอามาใส่นะ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นข้อให้ดูแล้วกันนะฮะ seiko นะฮะ 7N43 เรือนนี้นะฮะนาฬิกาทหารเรือนั่นเองเดี๋ยวจะขึ้นข้อให้ชมกันนะฮะสำหรับผมนะฮะข้อมือ7นิ้ว17เซนติเมตรนะฮะ ขึ้นข้อมาแล้วจะได้ feeling ประมาณนี้นะฮะ สำหรับนาฬิกาไซส์ประมาณ38มิลบนข้อมือ7นิ้วนะฮะก็จะได้ feeling ประมาณนี้ จริงๆถือว่ามันไม่ได้เล็กเลยนะผมว่ามันพอดีมากๆมันเป็นไซส์ ที่กำลังสวย นะครับยิ่งแบบว่าเราใส่พวกเสื้อแขนยาวนะฮะเสื้อสูทเสื้ออะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันหลบอยู่ในเสื้อได้สวยมากนะครับด้วยความที่นาฬิกาเนี่ยมันบางมากนะฮะนี่ บางแค่นี้เองนะฮะ8มิลลิเมตรนะครับ และด้วยหน้าตาของมันที่มันดูแบบว่า ผมว่ามันก็ไม่ได้ดูแก่มากอาจจะเป็นด้วยสีนี้ด้วยมั้ง มันก็ไม่ได้ดูแก่มากเหมือนหลายๆแบรนด์นะฮะ ในยุคเดียวกันอ่ะ ผมว่ามันก็ยังดูมีความร่วมสมัยอยู่ใส่ได้นะครับ ถ้าใครอยากจะให้มันมีความแบบหรูหราขึ้นอยากวินเทจกว่านี้ก็ ผมว่าเปลี่ยนสายหนังก็ work เหมือนกันสำหรับวันนี้ นะฮะ สวยเลยแหละผมว่าใส่ในชีวิตประจำวันได้ เรื่องนี้จะให้ดีก็ส่งร้านขัดซะหน่อย รอยบานเหลือเกินนะฮะนี่นะครับ ก็ถือว่าเอาของแปลกๆมาให้ชมกันนะครับเพราะว่าถือว่ามันแปลกแหละเพราะว่าก็ไม่ค่อยเห็นนะครับผมเองยังไม่เคยเห็นเลยนะฮะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะฮะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Osmo Production ด้วยนะครับผมก็ เดี๋ยวจะหมั่นมาลงคลิปบ่อยๆนะครับพูดทุกๆคลิปเลยว่าเดี๋ยวจะพยายามกลับมา ลงคลิปเหมือนเดิมแล้วก็ รอกับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในช่องด้วยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ด้วยนะฮะใครจะกดแตงกดอะไรให้ก็จะยินดีมากนะครับเป็นกำลังใจมากๆเลยนะครับยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะฮะ สำหรับใครที่มีความรู้เกี่ยวกับนาฬิการุ่นนี้นะครับหรือว่าใครที่เป็นทหารเรือเหมือนกันแล้วมี นาฬิการุ่นนี้อยู่ในครอบครองนะฮะแล้วพอจะรู้ข้อมูลหรือว่าทราบข้อมูลของเขาเนี่ยสามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะฮะมาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆและก็ผมด้วยนะฮะที่ไม่ได้รู้เรื่องราวของเขามากนะให้ทุกๆคนได้รู้กันนะฮะมาเม้นต์มาอะไรกันได้เลยนะครับผมแล้วก็เม้นต์กันด้วยความสุภาพด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ